อ้ำมื้อมื้อนี้ก็สิพามาเที่ยวตลาดสี่ภาคของบ้านม่วงนะคะได้ยินข่าวว่ามื้อนี้เพิ่นจัดเป็นมื้อสุดท้ายแล้วนะคะเฮาตั้งใจมาซื้อมาเกาลัดโดยตรงเลยค่ะ
คะ
เพราะว่ารอบก่อนซื้อมาแต่คำตะกานะคะยายว่าแซ่บยายก็เลยอยากกิน
ค่ะ
มื้อนี้กลับมาบ้านก็เลยว่าจะซื้อมาให้ยายกินอีกร้านเพิ่นผัดปิดร้านอยู่คำตะกาปิดแล้วก็เลยเลยมาบ้านม่วงเลยค่ะ มาซื้อบักเกาลัดให้คุณยายให้ทองใบซื้อบักเกาลัดเสร็จเฮาก็แวะมาทางโซนซูชิสู้ใจเลยจ้าห้าบาทสิบบาทนะคะ เลือกตามใจชอบสิแอบบอกว่าซูชิร้านนี้แซ่บอยู่ไดแต่วาซาบิมันบ่หืนปานใดวะ
อยาก
อาจเป็นเพราะเจ้าของใส่หน่อยนะคะ มันก็เลยบ่หินขึ้นดัง จบจากร้านซูชิเฮาก็เดินตรงไปเลยค่ะ เดินตรงไปอีกจักหน่อยหนึงโอ้ยมันมีตลาดเสื้อผ้านะคะ ก็เลยกลับหลังหัน สมัยเป็นสาวถ้าไปตลาดนัดนี่โซนที่ย่างดูที่สุดก็คือโซนเสื้อผ้าโซนที่บ่ย่างก็คือโซนแนวกิน พอเฒ่ามาจักหน่อยนะคะ โซนเสื้อผ้านี่บ่ย่างไกลย่างไกลแต่โซนแนวกินอย่างเดียวเลยค่ะ ก็มาแวะกินข้าวปุ้นร้านนี้นะคะข้าวปุ้นร้านนี้อยากสิบอกว่าแซ่บๆแต่พี่น้องผักเขาเจ้าก็ให้หลาย แต่สามีเราบ่กินเราบ่มักนะคะ เราสิกินซูชิแทน เบิ่งเพิ่นบีบวาซาบิใส่โลดกะสิวางยาเฮาเด้เนาะ แต่มันบ่หินปานใดมันก็เลยบ่ขึ้นดังนะคะ ใส่วาซาบิเสร็จนะคะ ก็ตามด้วยซอสเลยค่ะ อันนี้เขาจะเอิ้นซอสอีหยังก็บ่ฮู้นะคะ แต่รู้สึกว่ามันแซ่บอยู่เด้อสัญจรทั่วตลาดมื้อนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ จบด้วยการกินซูชิซูใจของพี่บุญจันทร์ค่ะ